สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบเช่นเคยกับบ้านน้ำยำทั้งอาชีพนะครับ วันนี้ผมก็มีเมนูสร้างอาชีพอีกหนึ่งเมนูมาแนะนำนะครับ เมนูนี้ก็คือเมนูไก่ย่างขายตลาดนัด หรือไก่ย่างขายริมทางครับ พร้อมเทคนิคหมักไก่ยังไงให้นุ่มชุ่มฉ่ำหอมเครื่องเทศ และที่สำคัญนะครับ เราจะสอนวิธีย่างไก่ยังไงให้สีสวย ดูน่ารับประทานด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราจะไปเริ่มทำกันเลยครับ เริ่มจากวันนี้นะครับ ผมจะใช้ไก่สดนะครับ ไก่สดเนี่ยลักษณะเนี่ยมันจะตัวอ้วนกลมสีขาวๆนะครับ ถ้าไก่สีไม่ขาวสีซีดนะครับ ให้สันนิษฐานว่าไก่ไม่สดนะครับ แบบนั้นจะนำมาใช้นะครับ ไก่ตัวนี้นะครับ น้ำหนักประมาณโลครึ่งได้นะเพื่อนๆ เวลาซื้อมาเนี่ยเขาก็จะเอาไส้เอาพุงเอาไข่ออกหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ขั้นตอนนี้นะครับ เราจะเอามีดเนี่ยมาตัดมาสับคอไก่ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้ส่วนนี้นะครับ ตัดออกทั้งหมดเลยครับ ต่อไปครับเราจะนำมีดนะ มาผ่าตรงกลางนะครับ แบบนี้นะ มีดเวลาใช้ครับเพื่อนๆแนะนำให้ใช้มีดคมๆนะ ถ้าเพื่อนๆใช้มีดไม่คมเนี่ย เดี๋ยวเวลาหั่นไก่เนี่ยมันจะไม่สวยนะครับ เสร็จแล้วเอามือกดแบบนี้นะ นี่ ลักษณะนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ เสร็จแล้วนะครับ เราพลิกด้าน แล้วก็เอาสองฝ่ามือกดลงไปแบบนี้ เพื่อให้ไก่มันแบสวยนะ เห็นไหม พอเราเอามือกดปุ๊บเนี่ย ไก่แบสวยงามมากเลยเห็นไหม นี่หน้าตาแบบนี้นะครับ หลังจากนี้เราจะเอาไก่เนี่ยไปล้างน้ำเปล่าให้สะอาด แล้วนำไปหมักกันเลยครับ เราจะนำตะไคร้หั่นซอยนะครับ นำลงครกเลยครับ แล้วก็ตามด้วยรากผักชีครับ พริกไทยดำครับ อันนี้ผมใช้เป็นพริกไทยดำนะเพื่อนๆ แล้วก็กระเทียมนะครับ ผมใช้กลีบเล็กนะครับ กลีบเล็กเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมมากกว่ากลีบใหญ่นะครับเพื่อนๆ ถ้านำมามาย่างเนี่ยผมแนะนำเป็นกลีบเล็กเลยนะครับ เสร็จแล้วผมจะตำโขลกให้มันละเอียดเข้ากันเลยครับ พอโขลกเสร็จนะครับ เราก็นำลงภาชนะเตรียมไว้เลยครับ นำน้ำตาลปี๊บครับ ลงใส่เลยครับ น้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วขาวครับ และอันนี้ก็คือน้ำผึ้งนะครับ สูตรของเราจะใส่น้ำผึ้งด้วยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าจะทำให้มันอร่อยกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นครับ และก็เกลือแกงป่นครับ แล้วก็ผงชูรสนิดนึงนะครับ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยนะครับ และสุดท้ายผมจะใส่น้ำมันพืชลงไปด้วยนะครับ น้ำมันพืชเนี่ยจะทำให้ไก่เนี่ยเวลาย่างเนี่ยมันจะมีความเงางามชุ่มฉ่ำสวยงามนะครับ และที่สำคัญเนี่ยทำให้เนื้อเนี่ยมันจะนุ่มด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ผสมทั้งหมดให้มันเข้ากันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้คือน้ำหมักของเรานะครับ ต่อไปครับผมจะนำน้ำหมักเนี่ยไปคลุกกับไก่กันเลยครับ น้ำหมักของเราเนี่ยจะมีกลิ่นหอมมากนะเพื่อนๆยิ่งเราใส่ตะไคร้เข้าไปนะครับยิ่งเราใส่พริกไทยเยอะเนี่ย มันก็ทำให้มีความเข้มข้นหอมอร่อยมากเลยนะครับเสร็จแล้วผมจะนำน้ำหมักนะครับมาคลุกกับตัวไก่แบบนี้นะ เราจะคลุกให้ทั่วเลยนะเพื่อนๆคลุกหน้านะครับคลุกหลังนะ ถ้าใครชอบพริกไทยดำเยอะนะครับก็สามารถใส่ให้มากกว่านี้ได้นะครับหรือว่าถ้าใครไม่อยากใส่พริกไทยดำนะครับหรือว่าไม่ชอบทานเนี่ยเราก็สามารถลดพริกไทยดำได้นะครับอันนี้แล้วแต่นะครับ มันก็แล้วแต่จะทำนะครับว่าจะทำเป็นไก่ย่างปกติหรือว่าจะทำเป็นไก่พริกไทยดำนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการหมักไก่ย่างของเรานะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมจะนำไก่ตัวนี้นะครับไปแช่ในตู้เย็นทิ้งไว้หนึ่งคืนครับแต่ว่าถ้าใครเร่งรีบเนี่ยก็แนะนำให้ขั้นต่ำประมาณสักสองชั่วโมงก็ยังดีนะแต่ว่าถ้าเราแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนเนี่ยนะครับวันรุ่งขึ้นเนี่ยพวกส่วนผสมทั้งหมดมันจะซึมเข้าเนื้อนะครับและทำให้ไก่ของเราเนี่ยมันจะอร่อยมากครับ ตอนนี้นะครับไก่ที่เราหมักครบหนึ่งคืนนะครับก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนี่ เครื่องเทศเครื่องปรุงต่างๆนะครับมันก็ซึมเข้าเนื้อหมดแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะมาเริ่มเสียบไม้กันเลยนะ ไม้ที่ใช้เสียบนะครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะจะมีขายตามพวกร้านขายอุปกรณ์พวกถุงพวกกล่องโฟมอะไรเงี้ยครับร้านพวกนั้นเขาจะมีขายนะครับ ความยาวจะประมาณนี้นะครับบอกเขาว่าเอามาเสียบไก่ย่างแบบเป็นตัวนะเขาจะรู้นะครับ ในการใช้ไม้ครับแนะนำให้นำไปแช่ในน้ำเปล่าก่อนสักหนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อให้ตัวไม้เนี่ยมันจะมีความชุ่มชื้นนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่แช่เนี่ยเดี๋ยวพอเรานำไปย่างอะครับเดี๋ยวตัวไม้เนี้ยพอมันเจอกับไฟเนี่ยเดี๋ยวมันจะไหม้ไฟได้นะครับเดี๋ยวมันจะดำได้นะครับ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆต้องระมัดระวังด้วยนะครับ วิธีการเสียบนะครับ เราจะเสียบจากฝั่งนี้นะเพื่อนๆจะเสียบจากล่างขึ้นบนนะครับผมจะเสียบจากเพื่อนๆเห็นระหว่างร่องข้างๆน่องไหมครับตรงนี้นะ จะเสียบขึ้นไปแบบนี้นะครับทะแยงมุมไปแบบนี้ ให้ขึ้นไปจนถึงตรงส่วนของคอนะครับเพื่อนๆแล้วก็เอาลวดนะครับ ลวดแบบนี้นะเวลาซื้อไม้ก็ให้ซื้อลวดมาด้วยนะครับ แล้วก็นำลวดนะครับ มาเกี่ยวกับไม้เลย เวลาเพื่อนๆเกี่ยวครับเราผูกมัดยังไงก็ได้นะเอาตามถนัดเลยครับ เราจะมัดให้มันแน่นๆก็พอนะครับ แต่มัดวิธีไหนก็แล้วแต่เราเลย อีกข้างนึงครับ เสียบจากล่างขึ้นบนนะครับจากข้างๆน่องแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ผมลืมแจ้งนิดนึงเพื่อนๆอย่าลืมถอดปีกไก่ตรงนี้ด้วยนะเมื่อกี้ผมลืมบอกนะครับโทษทีนะเราจะถอดปีกไก่นะครับแล้วก็มาแยกเสียบไม้ย่างดีกว่านะครับเพราะว่าส่วนที่มันอยู่ตรงใต้ปีกไก่ครับเวลานำไปย่างเนี่ยมันจะโดนความร้อนไม่ทั่วถึงนะครับทำให้ไก่เนี่ยสีมันจะไม่สวยนะครับและทำให้สุกช้าด้วยครับและเดี๋ยวเราจะนำไก่เนี่ยไปลงเตาย่างกันเลยนะครับ อันนี้ผมใช้เตาถ่านนะเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกเลยเราจะใช้ไฟอ่อนมากๆนะครับ เราจะย่างเนี่ยเพื่อให้ตัวหนังไก่เนี่ยเพื่อให้ตัวไก่เนี่ยมันจะเริ่มเซ็ตตัวนะครับ ขั้นตอนนี้ไฟแรงไม่ได้เลยนะ ถ้าไฟแรงปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวไก่เพื่อนๆจะเสียทันทีนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ไฟแรงปุ๊บเนี่ยตัวเนื้อไก่เนี่ยมันจะดำนะครับ สีมันจะไม่สวย ทีเนี้ยเวลาเพื่อนๆไปขายเนี่ยมันจะไม่ได้ราคานะ พอหนังไก่เริ่มตึงนะครับ เราก็พลิกฝั่งเลยครับ เห็นไหม สวยกำลังดีเลยนะครับ ถ้าใครใช้ไฟอ่อนนะแล้วก็เอาขี้เถ้ากบอ่ะ สีจะเป็นแบบนี้เลยนะ สีมันจะไม่ได้ไหม้ไม่ได้ดำหมดเลยนะครับ แต่ถ้ามันไฟมันแรงเนี่ย บางชิ้นส่วนเนี่ย มันจะไหม้นะครับ เห็นสีไหม สวยงามมากๆเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องใช้ไฟอ่อนอยู่นะครับ เรายังจะไม่ได้เร่งไฟนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับ เราจะนำน้ำหมักนะ นำมาชุบกับตัวไก่เลยนะเพื่อนๆ น้ำหมักนะครับ มันจะมีน้ำมันอยู่นะครับทำให้ตัวเนื้อไก่เนี่ยมันจะมีความชุ่มชื้นและเงางามนะครับ และทำให้เนื้อไก่มันจะฉ่ำนะครับ และส่วนผสมเนี่ยมันจะซึมเข้าเนื้อได้ดีนะครับ เราจะมาเปลี่ยนมุมย่างไก่กันบ้างนะครับ การย่างแบบนี้ทำให้ไก่เนี่ยมันจะสุกเท่ากันทั่วถึงเลยนะครับ และทำให้สีของไก่เนี่ยมันจะเท่ากันด้วยครับ ยิ่งส่วนล่างครับ ส่วนใต้น่องตรงนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหม มันจะไม่ค่อยโดนไฟนะ และทำให้ไก่เนี่ยมันจะสุกช้านะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ไก่ของเราเนี่ยก็สุกได้ที่แล้วนะครับ สังเกตว่าสีสวยกำลังดีเลยนะเพื่อนๆเห็นไหม เราจะไม่ได้ย่างให้มันแห้งเกินไปนะครับ เราจะย่างให้มันพอฉ่ำๆนะครับ สีมันจะดูน่ากินนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมใช้เวลาย่างไก่เนี่ยประมาณเกือบๆชั่วโมงเลยนะเพื่อนๆ มันใช้เวลานิดนึงนะครับในการย่างไก่ เสร็จแล้วเราก็สามารถนำไปเสิร์ฟแล้วก็สับขายหน้าร้านได้เลยนะครับ โอเคไหมก็ใครที่กำลังมองหาอาชีพอยู่นะครับ สามารถนำเอาสูตรนี้ไปลองทำขายกันได้เลยนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าใครทำตามเนี่ยมีแต่รวยกับรวยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ และเห็นว่ามีประโยชน์ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ